สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Baby Gamer Review นะครับ วันนี้ก็ได้มีการปิดเซิร์ฟแล้วนะครับ ปิดเซิร์ฟแล้วเปิดมา มีการไข่บัคครับ ดูนะครับไข่บัคมันเป็นยังไงนะครับ นี่นะมันจะเป็นแบบนี้ครับ ดูครับ ไข่หนึ่ง200,000นะครับ ไข่ SP ลอง10ใบนะครับ 30,000ครับ ซื้อได้นะครับผมซื้อให้ดูนะครับ ซื้อสำเร็จครับ ไปดูนะครับ ดูผมซื้อมาปุ๊บ เยอะครับ อันนี้เป็นของผมเป็นของผมซื้อไว้แล้วนะครับผม โดยมีกี่ใบฮะ10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 10 20 30 40 50 60 70 80 180ใบครับ อันนี้ก็ไปหน้าเว็บครับผม GM ใจดีมากเลยนะครับ อันนี้เป็นของแจกนะครับ อันนี้ผมเปิดขายได้นะครับ คิดทอง 30 วันนะ นี่คือของแจกนะครับ นี่ก็ของแจก ตามจริงถ้าไม่แจกนะ สงสารคนเติมจริงๆ ถ้าไม่แจกนี่ นี่ละ 70,000 GP สงสารคนเติมซื้อจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็เปิดขายได้นะครับ เปิดขายได้ นี่ครับ ไข่ใบหนึ่งมีอะไรมั่งเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ มีไหนที่เปิดแล้วมั่งวะ ไม่มีเลย ใหม่ๆสดๆนี่นะฮะ ไม่เปิดดีกว่า ให้ดูนี่นะฮะ นี่ <laughs> นี่ ดูครับเพิ่งเปิดจนได้ของครับผม ดูดิ ไอเชี่ย เยอะมากเลยนะฮะ ไหนวะ นี่นะฮะ10 ครั้ง 30,000นะครับ 1 ครั้งเท่าไหร่ 200,000 โหแพงมาก <laughs> โคตรเทเลยฮะ นี่เป็นของใหม่มานะครับ ไอ้ยะ นี่นะฮะ เพื่อนผมเบบี้นะครับผมอยู่เซิร์ฟ DK นะครับ อันนี้เป็นน้องครับผม โอเค ก็นี่เป็นการ น่าจะเป็น รับรองมันน่าเป็นการบั๊กแน่นอน ไม่ใช่แน่นอนครับผม ผมว่าแบบว่า ทำอารมณ์คลายเครียดนะครับ เมื่อไม่กี่วันมีโปรมาครับผม แล้วก็ อาจจะฉลองก็ได้นะครับ ว่าโปรหมดไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับ นี่เลย เขาเลยแจกของใหญ่ครับผม นี่ของผมเปิดไปไม่รู้กี่ร้อยใบแล้ว ดูสิครับ อันนี้ของผมเปิด ดู ไม่ส่วนมากก็ ดีมากเลยนะครับ โอ้ ระเบิดทองนะครับ ของฟรีนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่ก็เป็นฉลอง ในการปราบโปรไฟได้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ